สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาปลูกฝรั่งสุ่ยมี่กันนะคะ ซื้อมาต้นละ ยี่สิบห้าบาทค่ะ ไม่รู้จะรอดหรือเปล่าค่ะ มาค่ะ ดินเตรียมไว้แล้วนะคะ เอาดินใส่ในเข่งกันเลยค่ะ ก่อนจะเอาใส่เอากระสอบรองก่อนนะคะ เพื่อไม่ให้การระบายน้ำเขาได้มากเกินไป มันจะทำให้ดินแห้งนะคะ ประมาณนี้นะคะ แบบนี้ แล้วก็นำดินมาใส่ค่ะ ดินที่เราเตรียมไว้คลุกด้วยแกบดำเรียบร้อยแล้วนะคะ มีดินร่วนนะคะ แล้วก็แกบดำใช้ดินรองก้นเข่งก่อนนะคะ แบบนี้เลยค่ะ นี่เลย เดี๋ยวเราจะเอาถุงออกก่อน เอาไปจุ่มในน้ำก่อนนะคะ ก็ดึงออกได้เลยค่ะ ก็มีรากอยู่ค่ะ ก็ออกมาแล้วนะคะ ก็เตรียมวางเลยค่ะ เทดินที่เราผสมลงไปได้เลยนะคะ กดกดลงไปให้แน่นๆหน่อยค่ะ รดน้ำนะคะ เตรียมน้ำมาแล้ว น้ำให้เยอะๆเลยค่ะ โอเคค่ะ เสร็จแล้วนะคะ มาดูค่ะ หลังจากที่เราปลูกเรียบร้อยแล้วนะคะ ประมาณสิบเข่งค่ะ ก็เป็นแถว เป็นแถวมาเลยนะคะ เราก็ได้ทำการเอา หญ้านะคะ ปกคลุมที่โคนเขาด้วยนะคะ เพื่อให้ความชื้นเขายังมีอยู่ นะคะ บางต้นก็ใบเริ่มร่วงแล้วนะคะ เดี๋ยวเอาไว้พบกันใหม่ค่ะ หลังจากที่ปลูก แล้วเรามาดูกันว่าเขาจะตายหรือว่าจะรอด หรือว่าจะยังเหลือสักกี่ต้นนะคะ อันนี้คือฝรั่งสุ่ยมี่นะคะ ขอบคุณค่ะที่ติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ